สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Vlog พี พี หนึ่งสองห้า นะครับ วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ สามสิบ ตุลาคมนะครับ ที่จะมาอัพสั้นๆนะครับ ก็คือในสัปดาห์หน้าเนี่ย ผมกับเบนนะฮะ จะได้ทำอาจจะเป็น special ก็ได้มั้ง เพราะว่าผมกับเบนจะไปสิงคโปร์กัน ก็คงถ่ายอะไรมาบ้างละมั้งครับ ไม่มากก็น้อยเนาะอาจจะไปเที่ยวด้วยกันอะไรอย่างนี้นะครับ ก็คงมีวิดีโอได้ลงในวันต่อๆไปนะครับ อะไรอย่างนี้ แต่คงไม่ได้ทันลงในสัปดาห์หน้าหรอก เพราะว่า ค่อนข้างจะฉุกละหุกเกินเนาะ แล้วอีกอย่างหนึ่งไปสิงคโปร์เองก็ไม่ได้มีอินเทอร์เน็ตที่เร็วกันขนาดนั้น พอที่จะอัปโหลดได้นะครับ ก็โอเค ไว้รอดูวิดีโอของผมกับเม่นแล้วกันสำหรับการไปเที่ยวสิงคโปร์กัน Quiet Place นะครับของแต่ละคนเป็นไงกันบ้างครับ ของเม่นของมะนาวของผมแล้วก็ของเกมได้ครบลงไปแล้วนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ได้ทำเป็นธีมเดียวกันหลังจากที่ไม่ได้ทำเป็นอะไรเป็นธีมเดียวกันมานานมากแล้วนะครับ ก็อย่าลืมย้อนกลับไปดูกันก็แล้วกันนะครับ โอเค วันนี้เดี๋ยวผมอัพแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าเก็บของอยู่ของเต็มห้องเลย เย้ โอเคครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ